สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Yuri's Revenge กันอีกครั้งหนึ่งนะ และในวันนี้เราอยู่กับคุณ Souls or Die นะฮะ เป็นอิรักสีเหลืองนะครับ และฝั่งนี้แจ็คกี้วิลล่านะครับ อิรักสีเขียวนะฮะ แล้วก็ ฝั่งนี้คุณ GTO Onizuka นะครับ อิรักสีน้ำเงินนะฮะ และตรงนี้คุณ Imprezzle นะครับ เป็นเกาหลีสีแดงนะฮะ คุณเสี่ยวเออร์นะครับ เกาหลีทุยอิรักสีฟ้านะฮะ แล้วก็สุดท้ายคุณเรดี้นะครับ เป็นอิรักสีส้มนะฮะ ขออนุญาตดื่มน้ำนะฮะ คลิปนี้เราอยู่กันในแผนที่ที่มีชื่อว่า Dorado Descent นะครับ ซึ่งตามปกติแล้ว Original ตามเดิมนะฮะ มันจะเป็น map 2-2 นะครับ แต่ว่าอันนี้มีคนเอาไปทำเป็น 3-3 นะฮะ ซึ่งก็สนุกดีนะดูทรงแล้ว และ map กว้างๆนะครับ แบบนี้เนี่ย ถ้าคุณเล่นแผนที่นี้เนี่ย คุณอาจจะต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ พึ่งพาตัวเองเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าการที่เพื่อนจะแบบโยกกองกำลังไปช่วยคุณเนี่ย มันจะต้องใช้เวลาเยอะกว่าปกตินะฮะ มากเยอะกว่าแมปอื่นใช้คำนี้แล้วกันเนี่ย เพราะว่าระยะทางมันก็ค่อนข้างไกลนะครับ นี่ดู อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ โอเค เมื่อกี้เห็นสีส้มออกแมงมุมมาแล้วไปไหนฮะ วิ่งมา ที่ฐานสีเขียวนะฮะ สีส้มคุณเรดี้นะครับ มาเจอกับคุณแจ็คกี้วิลล่าใช่ไหม ใช่นะฮะ ตอนนี้สีแดงครับ อิมเพรสโซ ส่ง machine gun IFV มานะครับ มายิงอะไรฮะ ยิงโรงรถ โอ้ย เจอไรโน่ แต่ว่าเจอไรโน่2คันนี่ ไม่ไหวนะฮะ โอ้โห ขายทิ้งได้ทันนะครับ สีน้ำเงินคุณ GTO นิสุกะนะฮะ ไม่ปล่อยให้ตายฟรี เอ้ย ไม่ปล่อยให้พังไปฟรีๆนะครับ อย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่า IFV Rush จริงๆก็ไม่รัดเท่าไหร่นะฮะ ยิงโรงทหารต่อเลยนะครับ อุ้ยพัง โอ้อีกนิดเดียวก็จะป้องกันได้แล้วนะฮะ แต่ก็ในที่สุดก็ป้องกันไม่ได้นะฮะ พัง แล้วอย่างนี้ล่ะ โอเค เฮ้ย แมงมุมสีส้มยังอยู่นะฮะ รถเก็บแร่พังนะฮะ เพราะว่าผมเห็นล้อนะ ผมเลยรู้ว่าเป็นรถเก็บแร่นะ โอเค ไหนดูซิ จะบุกคืนไหม สีเหลือง สีแดง ไหนสีเหลืองทำยังไงครับ เหลือง สะสมกองกำลัง อยู่บริเวณชายแดน จะเข้าไหมฮะ น้ำเงินมาแล้วนะครับ ไรโน่2คัน3คันนะฮะ เจอสีแดงที่เป็นกริซลี่3คัน4คัน น่าจะเอาอยู่นะครับ โอเคเหลืองต่อฐานมาฝั่งซ้ายนิดนึงนะฮะแล้วตรงนี้เหลืองกับฟ้า โซฟออไดกับอะไรนะเสี่ยวเออยังไม่ใส่กันนะถอยกลับไปก่อน แล้วสีส้มนะครับ สีส้มคุณเรดี้ไว้ไงฮะ ไม่เข้านะครับยังไม่เข้าวิ่งไปวิ่งมาถอยไปถอยมานะฮะ เพราะว่าสีเขียวไม่สีเขียวไม่มีกองทัพเลยนะเนี่ยโอ้อย่างนี้ถ้าสีส้มเข้าเลยก็อ๋อกองทัพสีเขียวอยู่นี่นะขออภัย แต่ว่าตอนนี้ฟ้ากับเหลืองเนี่ย ยังไงครับจะใส่กันไหมฮะเอามีปะทะกันเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับมาแล้วครับ โอเค เสี่ยวเออถอยกลับไปตั้งหลักก่อนนะครับในขณะที่โซฟซอไดนี่ ก็ไล่ตามมานะครับเอาเข้าขวาเอาไปซ้ายยังไงครับแล้วฝั่งนี้ล่ะฮะ ลักอีเกิล2ลำทิ้งระเบิดใส่ รถถัง GTO นิสกะพังไป2คันพร้อมกันเลยนะฮะโอ้โห เป็นอะไรที่แบบ น่าเสียดายนิดนึงนะฮะ อย่างนี้สีส้มเข้าฐานสีเหลืองโอ้โหมายิงรถเก็บแร่พังไปเรียบร้อยนะ เรดี้แอบมาทำลายรถเก็บแร่ของโซฟซอได นะฮะได้ไป1คันโอ้มีทหารเกณฑ์ด้วย มีหมาด้วยนะฮะ จริงๆการออกทหารเกณฑ์มาก็มีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ก็พอใช้แทนหมาได้นะฮะก็คือเป็นการทำให้รถทางฝ่ายศัตรูเนี่ยอะไรนะเสียจังหวะได้นะครับแต่ว่าตอนนี้เรามาดูฝั่งนี้ดีกว่าฮะเหลืองกับฟ้านะครับใส่กันโอ้รันบาย วิ่งสวนกันไปเลยนะครับอย่างนี้ก็เป็นการเปิดช่องให้เสี่ยวเออร์สีฟ้าเข้าไปได้ง่ายๆสิครับเอาแล้วเขาก็ไม่เข้านะสุดท้ายก็ พังนะฮะ โอ้โห สีฟ้าคุณเสี่ยวเออร์แบบผมว่าเสียดายอยู่นะฮะเนี่ยอย่างนี้ถ้าหากว่าโซฟออไดสวนกลับนี่ เสียหายนะ โอ้แล้วอะไรเนี่ยฝั่งสีแดงคุณอิมเพรสโซ เพิ่งจะลง Battle Lab หรืออย่างไร มีมิลาดจำนวนหนึ่งนะแต่ว่ากริซลี่เยอะมากเอาโอ้โหส้ม เจอเขียวกับเหลืองรุมแซนด์วิชนะฮะ นี้มีการกระตุกเล็กน้อยโอ้ my god โอเคกลับมาแล้วนะ ยังไงครับแมงมุมจากสีฟ้าแมงมุมจากคุณเซียวเอื้อมาโดนยิงตายนะฮะ เหลืออยู่1ตัวมันยังไม่มีคำสั่ง แล้วตอนนี้ไหลมาจะเข้าฐานสีส้มนะฮะว่ายังไงครับ ก็เข้าไปแล้วนะครับผมยิงรถเก็บแร่พังไป1คัน2คันไหม โอเค2คันแล้วก็3คันด้วยนะผมว่าสีส้มแย่แล้วนะเนี่ย โอ้โหทั้งเหลืองทั้งเขียวนะฮะ ต้อง GG นะครับ สีส้มไม่ไหวนะฮะกองทัพป้องกันบ้านก็ไม่เหลือนะ แล้วฝั่งนี้ล่ะ ใส่กันไหมน่าจะใส่กันนะครับมาดู สีฟ้าเสี่ยวเออร์ก็ผมว่าไม่ไหวด้วยนะดูจาก กำลังรบของเขาแล้วแล้วฐานใหญ่ไปไหนไม่เห็น อู้ได้3บั้งอู้ สีเหลือง รถถัง3บั้ง2คันนะครับ damage เยอะมากนะฮะ เรียบร้อยครับ G โอเคกดยอมแพ้ไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ดีกว่าน้ำเงินกับแดงนะจริงๆ2คนนี้นี่น่าจะแลกสีกันนะครับ มันจะดีมันจะสวยมันจะเข้ากับ อะไรนะตามเนื้อเรื่องนะแต่ว่าตอนนี้สีแดง มาแล้วครับ โครโนสเฟียร์ นะฮะ เจอสีเขียวคุณแจ็คกี้วิลล่าเข้าด้านข้างนะฮะนี่คือที่มาของคำว่าเข้าข้างนะฮะ เข้าข้างจริงๆนะครับโอ้รันไป เข้ามาในฐานเลยครับโอ้แล้วแบ็กอีเกิลจะทำไงครับ บินมาทิ้งระเบิดใส่เดโซเลเตอร์ เปิดช่องให้มิราจกับกริซลี่เข้าได้นะฮะ ตอนนี้สีเหลืองยังไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับเหมือนปล่อยให้ น้ำเงินกับเขียวจัดการไปเลยนะฮะ นี่ครับโรงทหารแล้วฝั่งนี้ล่ะฮะ น้ำเงินโดนไล่กลับลงมาที่ฐานได้ สีแดงก็ไล่มาตาม แต่ว่าอย่างนี้นี่สีแดงฐานจะพังเอานะฮะดูทรงแล้ว โอเค เรียบร้อยฐานใหญ่พังไม่มีการขายทิ้ง ไม่ไหวนะครับอย่างน้อยก็ยังมี Solve or Die สีเหลืองนะครับมาช่วยไว้ได้นะครับคุณสีน้ำเงิน สีแดงต้อง GG แล้วครับ คือระหว่างที่สีแดงลงมาเนี่ยสีเขียวก็ไล่ไถฐานนะฮะ เพราะฉะนั้นชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณ อะไรนะ Solve or Die นะฮะคุณแจ็คกี้วิลล่าแล้วก็ GTO Onizuka นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ